ช่วง จี พี Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในนักขับดาวรุ่งพุ่งแรง ประจำฤดูกาลแข่งขันรถยนต์ทางเรียบปี สองพันยี่สิบห้า ในทุกรายการแข่งขัน เรียววงศพัทธ์เกษสิริ คือนักขับวัยทีน ที่ปรากฏชื่ออยู่ใน Entry List เกือบทุกสนามแข่งขัน รวมถึงการได้ร่วมงานกับ Idemitsu ในศึก Thailand Super Series รุ่น Super Eco และลงแข่งในนาม Idemitsu Racing Team Thailand by เอ พี เอ็กซ์ บี เค ซี ภายใต้การดูแลของนักขับระดับตำนานอย่างประเสิรฐอภิปุญญา ในรุ่น Siam Group N ของศึก พี ที Racing Series โดยผลงานติดโพเดียม และยืนหัวแถวในศึก ที เอส เอส รุ่น Super Eco คือพัฒนาการของนักขับดาวรุ่งรายนี้ รวมไปถึงผลงานชิ้นโบแดง ในการคว้าแชมป์ประจำปี Siam Group N ในรายการ พี ที Racing Series จากการแข่งขันสนามสุดท้ายที่สงขลาสตรีทเซอร์กิต
ก็ เป็นสนาม Street Circuit ครั้งที่ สอง ที่ผมเคยขับมา ก็รู้สึกว่าเป็นสนามที่อลังการงานสร้างมาก คนดูก็เยอะมากเหมือนกันสปิริตสูงมากๆ ก็เป็น อันที่พอใจที่เราสามารถคว้าแชมป์สำหรับรายการ พี ที มาได้ใน Group N ครับ จริงๆ แล้วตอนแรก Group N เอ่อ chance ของเราที่จะ ที่จะคว้าแชมป์ใน พี ที เนี่ยน้อยมากเพราะว่าวัน qualify เนี่ยเครื่องเราระเบิด แล้วเราเลยต้องสตาร์ทท้ายครับ แต่ว่าก็ทีมงานก็ทำงานกันอย่างหนักเหนื่อยครับ แล้วในที่สุดเราก็สามารถคว้าแชมป์ในรุ่น พี ที มาได้ Group N ครับ
เรียวเป็นเด็กขยันนะครับ แล้วก็มีความสามารถ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เขามีพัฒนาการมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ก็คือรู้ว่า เอ่อ position ตัวเองควรจะอยู่ที่ไหนในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่นถ้าต้นปีนี่แน่นอนว่า จะต้องทำคะแนนให้มากที่สุดนะครับ แต่พอถึงช่วงปลายปีเนี่ย เอ่อเขาก็รู้ว่าเขาจำเป็นจะต้องอยู่ตรงไหน อย่างสนามสุดท้ายทางทีมเองก็ก็ ให้แผนไปว่าเอ่อเอ่อไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดเสมอไป แต่ว่าขอให้อยู่ข้างหน้า เอ่อคันที่คะแนนคู่คี่สูสีกันมานะครับ ซึ่ง เอ่อเขาก็ทำได้ตามแผนครับ
ทั้งหมดคือบทพิสูจน์และผลงานของเรียววงศพัทธ์เส้นทางสายมอเตอร์สปอร์ตของนักขับหนุ่มรายนี้ยังอีกยาวไกล แต่ที่แน่ ๆ ถือเป็นการส่งสัญญาณให้คู่แข่งได้รู้ว่า เขาพร้อมแล้วที่จะท้าทายความสำเร็จอีกครั้ง โดยเริ่มจากศึก Idemitsu Super Endurance สิบสอง ชั่วโมง ในช่วงเดือนธันวาคมนี้
ก็สำหรับ Super Endurance เนี่ยเอ่อเราก็คงพัฒนารถต่อไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับทางทีมเนี่ยเราก็เอ่อทำงานกันอย่างหนักเหนื่อย เพื่อเตรียมพร้อมรถ ก็มองว่า จะเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างมี มีความน่าสนใจพอสมควรก็ยังไงต้องฝากติดตามด้วยนะครับ วงศพัทธ์เกษสิรินะครับ ก็วิ่งอยู่ในทีม Idemitsu by เอ พี นะครับ แล้วก็ฝากติดตามสปอนเซอร์ด้วยนะครับ Idemitsu Motorsport นะครับ แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียของเรียวด้วย ก็ Instagram ก็เป็น แอท วี จุด เค ที เอส ไอ อาร์ ไอ ครับ ขอบคุณครับ